ผมอยากจะเซลฟี่กับตรงนี้มากเลยนะครับ ว่าตรงนี้เป็นมุมที่ผมชอบมากเลย เนี่ยดูครับ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นครับทางโค้งเนี่ย โอ้โห สวยงามจริงครับ ไม่น่าเชื่อว่ายังมีมุมแบบนี้ในประเทศไทยของเรานะพี่น้องนะ นี่ คนขายไอศครีมก็มา โอ้ สมัยทุกวันนี้โลกโซเชียลครับ มัน ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผม ไม่ว่าอะไรก็ ถ้าได้ออกสื่อนะครับ สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่โด่งดังไปนะ เหมือนอย่าง ลุงพลนะครับ เหมือนอย่างบ้านกกอกครับ ดังไปเลย ถาเบิ้งรถพ่วง จักคันหนึ่ง ยังบ่ทันเห็นจักคันเลยครับพี่น้อง แต่ว่าตอนที่ผมขับรถลงมานะครับ ผมเห็นมันวิ่งสวนผมอยู่นะครับ สองคันนะครับ สองพ่วง แต่ว่าน่าจะเป็นรถรถเปล่าเนาะ ตรงนี้เขาให้คนมา ยืนชมวิวกันนะครับ ตรงนี้ เป็นที่สามารถ แต่ว่าเขาไม่ให้รถเข้ามาครับ เขาไม่เอารถเข้ามาจอดตรงนี้ได้นะ โอเคครับ เกือบหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ ในการ ติดตามหา ภารกิจติดตามหารถบรรทุกหัวใจสิงห์ครับ ที่จะขึ้นมาเนิน ตรงนี้ครับ เนินโค้งสวรรค์นะครับ ยังไม่เจอสักคันครับผมยังไม่เห็นผ่านมาสักคันเลย มันเป็นอะไรที่รอดูได้ยากมากเลยครับ รถบรรทุกหัวใจสิงห์ <laughs> ที่จะฝ่าฟันอุปสรรคเนินนี้ไปได้นะครับ ข้างหลังผมนะครับ ทางก็จะคดโค้งขึ้นไปครับ นู่นแหละ ตรงโน้นเลยครับ ทำไมรถบิ๊กไบค์มันเยอะเหลือเกิน ทำไมรถบรรทุกไม่มีเลย ทางนี้เพิ่งสร้างเสร็จใหม่นะครับ น่าจะเปิดใช้ยังไม่นานครับ จากที่เรา รอมานานครับ ผมได้ยินเสียง ดูเหมือนเสียงรถบรรทุกนะครับ แต่ว่าไม่ใช่รถพ่วงครับ แต่ว่าน่าจะหนักอยู่ครับ หนักพอสมควรอยู่ ดูครับดู ว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นอะไรครับ อยู่มุมนี้อยู่ตรงนี้เห็น เห็นได้ทุกคันเลยครับ นี่ครับ เออ เป็นรถหกล้อนะ รถหกล้อหรือรถสิบล้อครับ แต่ว่าฟังจากเสียงนี่น่าจะหนักอยู่ครับ บรรทุกของหนักมาอยู่ นี่ โอ้โห หกล้อครับ มัน เกียร์หนึ่งครับ เอฟ อาร์ อาร์ โอ้โห โอ้โห คันข้างหลัง รถกระบะบรรทุกหนักครับ โอ้โห แซงครับ <laughs> โอ้ บรรทุกกล้วยครับ เต็มคัน สีสับปะรดครับ แสดงว่าพืชผลทางการเกษตรอำเภอนี้น่าจะเป็น กล้วยแล้วก็สับปะรดครับ กล้วยและสับปะรดครับ อ๋อกระบะแรงขนาด น้ำหนักก็จะอยู่ราวๆประมาณ หกเจ็ดตันเนาะ หกตันครับ ห้าตัน ห้าตันไป สับปะรดเนี่ย ยกให้เป็นเส้นทางที่สวยงามก็แล้วกันครับ พูดถึงเรื่องความโหดนั้นก็ ก็อาจจะโหดนะครับสำหรับรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับที่บรรทุกหนัก แต่ว่าถ้าเป็นรถขนาดเล็กก็ ไม่โหดครับ โอ้รถเคอรี่ก็แล่นนะครับ น้องเคอรี่เคอรี่ สู้เมืองผู้สาวกันนะ ผู้สาวบ้านนี้ โอ้อัดสาม โอ้ โอเคครับ หลังจากที่มาดู ตรงนี้ก็ นานครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขับลงไปดูนะครับเดี๋ยวขับลงไปดูหน่อยมันเป็นไงครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้อง ลงไปดูครับ ว่าเส้นทางมันเป็นยังไงกันแน่ ว่ามันเป็นเส้นทางยังไงครับ อืม ยืนดูแต่ข้างบนยังไม่ได้ลงมาครับข้างล่างโห จุดที่ชันที่สุดมันอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ตรงนี้ครับ ตรงโค้งนี้ครับ อู้ ยังไง มีรถหกล้อมาครับ เดี๋ยวผมจะตามตูดรถหกล้อคันนี้ขึ้นไปครับ นี่ น่าจะบรรทุกสับปะรดครับ น่าจะบรรทุกสับปะรดครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะไม่ขับจี้นะครับ ไม่ขับจี้ตูดนะครับ ผมจะไม่ขับจี้ตูดเกินไปนะครับผมจะอยู่ห่างๆนิดนึงครับ โอ้ โอ้ มันชันสุดๆตรงนี้ครับ เออ โอ้ แซงผมไป รถดำแซงผมไปเลย โอ้โห ตรงนั้นสุดยอดครับตรงที่ขึ้นมานั่น โค้งแรกครับ เนินสุดครับ บรรทุกสับปะรดครับ ตอนนี้น่าจะประมาณสิบตันนะ คันนี้หรือไม่ถึงครับ เฉพาะของนะครับผมเฉพาะของ นี่เป็นการพากลับลงไปดูครับ โอ้ สงสัยช่วงค่ำนี้รถสับปะรดจะออกมาครับ มาถึงตรงนี้ก็พ้นแล้วครับ พ้นขีดอันตรายแล้ว